เออ
อ๋อครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีกินเขาเรียกว่าอะไรวะฮงกุกกี้
อืม
วิธีกินของเขาครับอันนี้คือใบสลัดนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ย
อ่ะโหระพา
โหระพาครับผม ครับ
แมงลัก
เราจะเอาเนื้อครับที่ย่างในกระทะครับ เอามาใส่เนี่ยครับใส่ในใบสลัดแล้วตามด้วย อะไรเนี่ยกระเทียมใส่เข้าไปด้วยครับแล้วก็พริกครับผม พริกครับพริกเอาใส่น้ำจิ้มไก่แล้วกันครับน้ำจิ้มไก่อยู่ในวันอันนี้นะอันนี้แม่นเนาะ
นะ
อืม
อ๋อนี่อ๋อนี่ครับแล้วเราก็จะทำการ ห่อครับ ห่อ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  ห่อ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 แล้วก็
ปาก
ไม่ すごい
แม่ต่างหากเงือดไหล
โอ้
맛있어요
มาชิเซโย
맛있어요
กองขนมปัง
จบจบ
แน่ว่ามีแบกเกาเลยอ่ะแบกเกาตาย
เอาจบแล้วอ่ะแฟน
งั้นแหละไปนะครับ
อืม
ให้จบแล้ว
ใส่ให้กัน
เฮ้ยมันขันยังจากยัง